ทีนี้ก็น่าสนใจท่านผู้ชมว่าทำไมเพื่อไทยถึงไม่ไปที่อื่นทำไมต้องกลับมายังพื้นที่ที่ถือเป็นเมืองหลวงของพรรคอย่างจังหวัดเชียงใหม่แสดงว่าไม่มั่นอกมั่นใจในบางพื้นที่ว่าจะไม่แลนสไลด์หรือเปล่าถึงกับต้องกลับมาเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยลงพื้นที่เชียงใหม่มาแล้วครั้งหนึ่งมาวิเคราะห์กันนะฮะในคอลัมน์ท่องยุทธภพโดยขุนน้ำหมึกขุนน้ำหมึกบอกว่าถ้าย้อนไปเนี่ยปีที่แล้วตอนเดือนกันยายนตอนนั้นคุณอุ๊งอิ๊งก็เคยมาฮะแล้วตอนนั้นมีการเปิดตัวคุณหญิงพจมานมาร่วมงานด้วย แล้วมาล่าสุดก็มาจัดงานอีกเพราะอะไรเชียงใหม่คือสัญลักษณ์การเมืองของตระกูลชินวัตรเป็นบ้านเกิดคุณทักษิณพรรคเพื่อไทยก็เลยต้องให้ความสำคัญกับสนามนี้เป็นพิเศษ คุณน้ำหมึกบอกครับว่าแม้ปัจจุบันอบจ.เชียงใหม่จะอยู่ในการดูแลของคนสนิทเจ๊แดงนะครับแต่เทศบาลนครเชียงใหม่ยังอยู่ใต้ร่มเงาของตระกูลบูรณุปกรณ์ฉะนั้นคนแดนไกลจึงมีการเปลี่ยนตัวผู้สมัครเขตหนึ่งโดยโยกสสท็อปคุณจักรพลตั้งสุทธิธรรมนะฮะแล้วก็ รองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยสสเชียงใหม่เขต3เนี่ยนะมาลงเขต1ส่วนคุณทัศนีบูรณุปกรณ์ครับเขต1หลานสาวคุณบุญเลิศบูรณุปกรณ์ให้สลับไปลงเขต3ซึ่งคุณทัศนีเนี่ยเป็นสสมาแล้ว2สมัย สาเหตุที่คุณอุ๊งอิ๊งต้องยกทัพใหญ่มาเชียงใหม่เพราะห่วงสมรภูมิเขต1ฮะว่าอาจจะเพลี่ยงพล้ำให้กับพรรคก้าวไกลและเหนืออื่นใดคนแดนไกลยังเหมือนกับระแวงระวังตระกูลบูรณุปกรณ์อยู่ต้องย้อนไป 20 กว่าปีที่แล้วครับคุณปกรณ์บูรณุปกรณ์เป็นสสเชียงใหม่เขต1อยู่2สมัยก็เสียชีวิตจากอาการป่วยนะครับจากนั้นคุณทัศนีหลานสาวก็ได้เป็นสสเขต1ในปี 54 แสดงให้เห็นว่าพื้นที่อำเภอเมืองเนี่ยเป็นฐานที่มั่นของตระกูลบูรณุปกรณ์ที่สำคัญการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเชียงใหม่เมื่อปี 64 ผลปรากฏว่าคุณอัศนีบูรณุปกรณ์กลุ่มเชียงใหม่คุณธรรมชนะคุณชาตรีเชื้อมโนชาญกลุ่มเพื่อไทยนครเชียงใหม่อย่างที่ทราบกันว่าการเลือกตั้งนายกอบจ.เชียงใหม่ปี 63 ตอนนั้นคุณจตุพรพรหมพันธ์มาช่วยนะฮะคุณบุญเลิศหาเสียงเพื่อยืนยันว่าคุณบุญเลิศไม่ใช่คนทรยศและเป็นฝ่ายประชาธิปไตยเนื่องจากปี 59 ช่วงรณรงค์ประชามติไม่รับร่างรัฐธรรมนูญคุณบุญเลิศกับคุณทัศนีพร้อมกับทีมงานถูกคสช.สั่งจับกุมควบคุมตัวขณะที่คุณทักษิณเนี่ยไปเชียร์คุณพิชัยเลิศพงศ์อดิศรสายตรงของเจ๊แดงนะครับจนทำให้คุณพิชัยเอาชนะคุณบุญเลิศได้เป็นนายกอบจ.เชียงใหม่ ว่ากันว่าในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาคนแดนไกลยังพูดถึงคุณบุญเลิศและคุณจตุพรในเชิงลบแล้วก็ยังฝังใจเรื่องเก่าๆช่วงหาเสียงนายกอบจ.เชียงใหม่แล้วก็เลยเหมือนกับเป็นปมที่ทำให้คุณจตุพรออกมาเคลื่อนไหวด้วยนั่นเองฮะ
คุณน้ำหมึกพาย้อนกลับไปผลคะแนนสมัยก่อนนะคะ สูสีกันพอสมควรทำให้ค่ายเพื่อไทยเปลี่ยนตัวผู้สมัคร ด้านพรรคก้าวไกลเองก็ส่งลูกสาวนักการเมืองท้องถิ่นลงสนามแทนคนเดิม นักวิเคราะห์การเมืองทุกสำนักสนใจผลเลือกตั้งปี 62 ที่สนามเขต1อำเภอเมืองเชียงใหม่ค่ะ เมื่อทางด้านของคุณทัศนีบูรณุปกรณ์ได้คะแนน 15,894 คะแนน ชนะคุณสุภรีฉัตรกัญญรัตน์จากพรรคอนาคตใหม่ในครั้งนั้น ที่ได้คะแนนไป 45,120 คะแนน คุณผู้ชมบวกลบกันคะแนนห่างกันน้อยมากนะคะ 700 คะแนนทำให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยต้องเปลี่ยนตัวผู้สมัครนะคะ รวมไปถึงพรรคก้าวไกลก็ส่งคนหน้าใหม่ อย่างคุณพลอยเพชรรัตน์ใหม่ชมพู นักธุรกิจรุ่นใหม่และอดีตผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อพรรคอนาคตใหม่ ลงสมัครสสเชียงใหม่เขต1เช่นกัน มาดูที่ตัวคุณพลอยเพชรรัตน์ใหม่ชมพู เป็นลูกสาวของคุณไพรัตน์ใหม่ชมพูค่ะ อดีตรองนายกอบจเชียงใหม่ กลุ่มเชียงใหม่คุณธรรมของพ่อเลี้ยงบุญเลิศคุณไพรัตน์เนี่ยเป็นนักศึกษาเป็นผอ.สำนักการศึกษาวัฒนธรรมอบจ.เชียงใหม่มายาวนานค่ะ และปัจจุบันเนี่ยนะคะคุณไพรัตน์ก็ได้เป็นคณะทำงานรณรงค์เลือกผู้ว่าเชียงใหม่ ร่วมกับคณะก้าวหน้าอีกด้วย หลายคนอาจจะลืมไปแล้วว่าคุณไพรัตน์ใหม่ชมพูเนี่ยเป็น1ใน10ผู้ต้องหาคดีเผยแพร่จดหมายบิดเบือน เนื้อหาร่างรัฐธรรมนูญ ร่วมกับคุณบุญเลิศบูรณุปกรณ์อดีตนายกอบจเชียงใหม่ และคุณทัศนีบูรณุปกรณ์ฝากฝั่งของคุณพลอยเพชรรัตน์ใหม่ชมพู ซึ่งเป็นผู้สมัครสสเชียงใหม่ค่ายสีส้ม จึงไม่ใช่คนโนเนม ไม่มีราก ไม่มีฐาน คุณน้ำหมึกก็เลยวิเคราะห์ปิดท้ายแบบนี้ค่ะว่า คุณอุ๊งอิ๊งจึงต้องมาเปิดปราศัยใหญ่อีกรอบในพื้นที่เมืองหลวงอย่างเชียงใหม่ค่ะ
นี่นะฮะก็คือเหตุผลเบื้องลึกเบื้องหลังที่มีการวิเคราะห์กันว่าทำไมเพื่อไทยถึงต้องเน้นเชียงใหม่มากเป็นพิเศษในตอนนี้นะครับ